ดูกันต่อว่าวันนี้ป้านาได้อะไรอีกนะคะป้านาซื้ออะไรเข้ามาใหม่บ้าง เนี่ยค่ะ เหรียญพศนะคะ เหรียญสตังค์ทอนเหรียญหมุนเวียนที่ป้านารับซื้อค่ะ หลักๆเลยนะคะ เหรียญพศที่ป้านารับซื้อค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เหรียญหลักที่ป้านารับซื้อนะคะทำความเข้าใจกันนะคะ ดูกันให้เข้าใจนะคะ ว่าเหรียญไหนบ้างที่ป้านารับซื้อ เพราะหลายคนจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็พยายามนะคะ พยายามทำความเข้าใจป้านาจะบอกชัดเจนที่สุด จะบอกหมดเลยนะคะ จะไม่มีหมกเม็ดนะคะ จะบอกชัดเจนที่สุด อย่างเช่นเหรียญนี้นะคะ เหรียญสิบบาทสตังค์ทอน รับสตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศป้านาพูดอยู่ตลอด พลิกดูพศจริงๆป้านาไม่ได้ดูไม่ได้ซื้อเหรียญพิเศษตรงไหนไม่ได้ไม่ได้ดูที่ รูปพรรณสันฐานอะไรนะคะ ดูแค่เพียงแต่พศค่ะ เหรียญที่ป้านารับซื้อนะคะ เน้นพศ อย่างเช่นนะคะ เริ่มต้นที่พศที่ป้านารับซื้อ เหรียญสิบบาทพศสองห้า สี่หนึ่งอ่ะสามหนึ่งก่อนเนาะสามหนึ่งก่อนสิบบาทสองห้าสามหนึ่งป้านารับซื้อเหรียญละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันนะคะ เพราะสามหนึ่งเขาตัวติดเขาผลิตน้อยค่ะสองห้าสามหนึ่งจำนวนผลิตเพียงหกหมื่นสองพันเหรียญเออสองร้อยเหรียญหกหมื่นสองร้อยเหรียญเท่านั้นนะคะสองห้าสามหนึ่งจำนวนผลิตหกหมื่นสองร้อยเหรียญราคาที่ป้านารับซื้อห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทนะคะสิบบาทสองห้าสามหนึ่งค่ะ อันดับแรกนะคะ อันดับที่สองค่ะสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่ง เหรียญนี้นะคะเนี่ยค่ะ ให้ดูชัดๆเหรียญนี้เลยนะคะสิบบาทสองห้าสี่หนึ่งจำนวนผลิตนะคะเก้าแสนแปดหมื่นเหรียญค่ะป้านารับซื้อเหรียญละหกสิบถึงแปดสิบบาทนะคะ ถ้าบินแบบนี้ให้หกสิบ ค่ะ ถ้าสวยๆไม่บินเลยให้แปดสิบค่ะสิบบาทสองห้าสี่หนึ่งค่ะ รับซื้อเหรียญละ หกสิบถึงแปดสิบบาท นะคะ เหรียญหลักที่ป้านารับซื้อ รับสตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศเจอพศนี้ส่งขายป้านาได้ทันทีนะคะ เหรียญที่สองที่สามที่สามสิบบาทปีสองห้าสี่สอง ค่ะ สิบบาทสองห้าสี่สองป้านารับซื้ออยู่ที่ยี่สิบบาทนะคะ ต่อเหรียญสิบบาทสองห้าสี่สองเหรียญละยี่สิบบาท สิบบาทสองห้า สามสี่ค่ะ เหรียญละยี่สิบบาท หลักๆมีอยู่แค่นี้ค่ะสิบบาทสองห้าสามหนึ่งสิบบาทสองห้าสี่หนึ่งสิบบาทสองห้าสี่สองสิบบาทสองห้า สามสี่ นะคะเหรียญหลักแค่นี้เลย สามหนึ่งห้าร้อยถึงหนึ่งพัน สี่หนึ่งหกสิบถึงแปดสิบสี่สองยี่สิบสามสี่ยี่สิบอ่ะแล้วป้านาแถมให้อีกสองพศที่ป้านา รับแต่ไม่ไม่ รับนะคะ แต่ไม่ไม่เยอะนะคะ เฉพาะออเดอร์ได้ครบออเดอร์ป้านาก็จะหยุดรับนะคะ ก็จะหยุดรับค่ะสองเหรียญนี้นะคะสิบบาทสองห้า ห้าสามกับสองห้าสี่สามเนี่ยค่ะสิบบาทสองห้าห้าสามกับสองห้าสี่สามป้านาจะรับเฉพาะมีออเดอร์เข้าถ้าไม่มีออเดอร์ป้านาก็ไม่รับนะคะ ครบออเดอร์เมื่อไหร่ก็หยุดนะคะสองพศนี้ค่ะถ้าใครรีบขายจะมีขายก็ให้รีบขายเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวป้านาก็ไม่รับแล้วนะคะครบแล้วครบออเดอร์ค่ะ จะรับเฉพาะที่มีออเดอร์ที่สั่งมานะคะ แล้วก็จะมีเหรียญยูโรด้วยนะคะเหรียญยูโรเหรียญสองยูโรค่ะทุกคน เหรียญสองยูโรนะคะป้านารับซื้อเหรียญละสี่สิบบาทเนี่ยค่ะเหรียญสองยูโรนะคะเขาจะปนอยู่กับเหรียญสิบบาทบ้านเราค่ะเหรียญเหรียญสิบบาทที่เขาใช้หยอดตู้ต่างๆนะคะหยอดตู้น้ำตู้เกมตู้ เครื่องซักผ้านะคะที่มีที่มีชาวต่างชาติอยู่นั้นในละแวกนั้นนะคะจะมีเหรียญสองยูโรปนอยู่เยอะมากป้าน่าจะได้มาจากเครื่องซักผ้าที่เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเครื่อง เครื่องที่เกี่ยวกับหยอดเหรียญน้ำอัดลมน้ำดื่มอะไรเงี้ยค่ะนะคะห้องน้องห้องน้ำอะไรเงี้ยจะได้มาเยอะมากเลยนะคะในในแหล่งที่มี ต่างชาติ สองยูโรค่ะเนี่ยน้ำหนักเขาก็เหมือนนะคะเหรียญเขาก็ลักษณะเขาก็เหมือนกับเหรียญเหรียญสิบบาทบ้านเราอ่ะคล้ายกันเห็นไหมคะ คนไม่สังเกตก็ เขาก็คิดว่านั่นแล้วเขาก็ใช้กันได้ค่ะเขาหยอดเหรียญน้ำหนักเท่ากันเขาก็ใช้แทนกันได้แต่ มูลค่าต่างกันเยอะนะถ้าเหรียญสิบบ้านเราก็สิบบาทใช่ไหมเขาของเขายูโรแลกแลกตอนนี้ก็น่าจะได้ห้าสิบหกสิบบาทมั้งโดยประมาณนะคะแต่ แต่ป้านารับซื้อแค่สี่สิบนะรับซื้อสี่สิบป้านาก็จะไปแลกเพิ่มแลกต่ออะค่ะเอาไปขายต่อเขาห้าสิบบาทโดยประมาณนะคะก็ ก็บวกกำไร สิบบาทและเหรียญนี้อีกเหรียญหนึ่งที่ป้านารับซื้อเห็นไหมคะเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองสี่เก้าสาม สองสี่เก้าสามนี้ป้านารับทุกหน้าเหรียญนะคะจะมีห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ สิบสตางค์ห้าสตางค์นะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทรับซื้อหมดค่ะทุกทุก ทุกหน้าเหรียญ นะคะ เหรียญละยี่สิบบาทเหรียญนี้ก็ยี่สิบบาทเหรียญเหรียญหง เหรียญห้าบาทเรือหงปีสามหนึ่งค่ะเหรียญนี้ก็ยี่สิบบาทเช่นกัน เหรียญนี้ก็ยี่สิบบาทนะคะรับซื้อ เสด็จนิวัฒน์ก็ยี่สิบบาท ครุฑตรงก็ยี่สิบบาทครุฑตรงอ่ะครุฑตรงนี่ก็ยี่สิบบาทเนี่ยค่ะเหรียญที่รับซื้อยี่สิบบาทนะคะเยอะค่ะ เพราะป้านาป้านาจะตั้งราคาไว้โดยประมาณให้ให้ชัดนะคะว่ารับซื้ออะไรราคาเท่าไหร่เพื่อที่จะสะดวกต่อการ การค้าขาย คนซื้อนะคะ คนซื้อก็สะดวกทำรายการสะดวกทำรายการง่ายว่าเออคนขายเขารู้ราคาอยู่แล้วส่วนมากก็ทำราคามาเลยทำรายการมาเลยนับจำนวนแล้วก็ทำทำรายการมาเลยเรียบร้อยอะจริงค่ะ มาถึงป้านาป้านาก็ถามดูคลิปใช่ไหมเขาบอกรู้แล้วราคาเขาเขียนจดยอดมาเลย นับจำนวนอ่ะอันนี้ร้อยเหรียญราคาสี่บาทก็สี่ร้อยบาท อันนี้อ่าร้อยเหรียญราคายี่สิบบาทก็สองก็สองพันบาทแบบนี้เลยค่ะ ง่ายมากสะดวกทั้งคนซื้อคนขาย คนคนจะขายเขาก็ รู้แล้วว่าป้านารับราคานี้เขาก็พอใจที่จะขายก็ขายเลย ไม่ต้องมาต่อรองกันเท่านั้นได้ไหมเท่านี้ได้ไหมดูให้หน่อยราคาเท่าไหร่ไม่ต้องเสียเวลานะคะป้านาบอกเลย อันนี้ยี่สิบบาทนี่ยี่สิบบาทนี่ยี่สิบบาท คนที่เขาดูคลิปอยู่เขาก็ ถ้าคนเขาไม่พอใจก็อุ้ยถูกเกินฉันไม่ขายเห็นไหมก็ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเสียเวลากัน คนที่เขาพอใจอ่ะฉันมีเยอะเดี๋ยวฉันจะแบ่งไปบ้างฉันก็เอาไปขาย นี่ไงคะเขาก็มาเขาก็ได้เงินกลับไปแบบสบายๆบางคนเขาเห็นอ่าอย่าคิดว่าเป็นเหรียญละสิบยี่สิบ บาทอย่าไปคิดว่าน้อยนะคะ บางคนเขาเอามาเป็นเป็นพันพันเหรียญมีค่ะ คนเขาเก็บไว้มีนะคะ เป็นพันเหรียญ รับไปไม่น้อยเลยนะคะ จริงๆค่ะ ลองดูนะคะ ทุกคนถ้าใครมีที่เก็บไว้เยอะๆลองมาค่ะนะคะ อย่างเหรียญครุฑครุฑบาทหนึ่งเจ็ดอ่ะ มีบางท่านมาเป็นพันเหรียญแล้วแล้วมีแล้วมีอยู่ หลายท่านเลยที่เขาเก็บไว้เยอะๆเลย แล้วเขาก็เอามาทีละสองร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญนี่คือสองสองร้อยเหรียญนี่คือสี่พันบาทใช่ไหมคะเขาจะเอามาทีละสองร้อยเหรียญ เหมือนประมาณว่าฉันใช้ตังค์แค่นี้ ฉันก็จะเอาไปแค่นี้ค่ะ สอง สองร้อยเหรียญสี่พันบาท คือพอใจแล้วแค่นั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักดีอ่ะชอบป้านาชอบเขาเขาเขาวางแผนไว้ดีเขาคิดการเอาไว้แล้วว่าเออฉันจะต้องใช้แค่นี้พอค่ะเขาก็เอามาแค่นั้นค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะ